ช่อง Key of Love and Key of Life ครูบุญสวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะครูบุญก็มามอบองค์ความรู้มาถ่ายทอดสื่อสารนะคะ เรื่องราวแห่งจิตวิญญาณนะคะ ให้กับทุกคนนะคะ ใครบังเอิญผ่านมาเจอบอกเลยว่านี่ไม่ใช่ความบังเอิญ อย่าลืมกดถูกใจกดกระดิ่งนะเพื่อแจ้งเตือนในการรับชมคลิปดีๆต่อไปนะคะ แต่ละคลิปครูบุญเนี่ยก็จะค่อนข้างคัดสรรขึ้นนะคะดังนั้นจะไม่ใช่ทุกคนที่ได้เจอ แม้ว่าจะกดติดตามก็ตามนะคะ ใครผ่านมาเจอบอกเลยว่าไม่บังเอิญอย่างแน่นอนที่เราได้มาเจอกันค่ะ ช่องนี้นะคะครูบุญนะคะในนามครูผู้นำแห่งจิตวิญญาณนะคะสำหรับวันนี้ครูบุญได้นะคะแรงบันดาลใจมาจาก FC ท่านหนึ่งนะคะที่เม้นให้ครูบุญว่า รู้สึก ซาบซึ้งปิติร้องไห้นะคะ คลิปล่าสุดที่ครูบุญลงก็คือคลิปเมื่อวานนะคะ ความลับของจักรวาลครูบุญจึงจะมาถ่ายทอดนะคะ ว่าทำไม FC ครูบุญเขาถึงเกิดอาการร้องไห้ปิตินะคะซึ่งครูบุญขอบคุณ FC ด้วยนะคะที่มาเม้นนะคะ ความรู้สึกมาเม้นสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเอง เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้ครูบุญด้วย ใครนะคะได้ความรู้สึกแบบนี้ก็มาแบ่งปันเรื่องราวให้กับเพื่อนๆที่เขาเข้ามารับชม และให้ครูบุญด้วยเพื่อที่จะได้มีแรงบันดาลใจในการมอบสิ่งดีๆ ความรักแสงสว่างให้กับทุกคนต่อไปนะคะ ก็ ทำไมนะคะถึงเกิดอาการปิติร้องไห้เมื่อวานนะคะ เนื่องจากเรารับฟังมันด้วยหัวใจและจิตวิญญาณ และการถ่ายทอดของครูบุญนั้น ไม่ใช่การถ่ายทอดเพียงคำพูด ไม่ใช่การถ่ายทอดจากปาก ไม่ใช่การถ่ายทอดจากสมองนะไม่ได้กลั่นกรองจากเหตุผลตรรกะใดๆ แต่เป็นการถ่ายทอดจากหัวใจสู่หัวใจคุณนั่นเอง ถ่ายทอดจากจิตวิญญาณที่เป็นความรักไร้เงื่อนไข สู่หัวใจที่เปิดรับความรักไร้เงื่อนไขนั่นเอง นี่คืออาการหนึ่งของการตื่นรู้นะครูบุญขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ถ้าคุณมารับชมคลิปครูบุญเกิดอาการซาบซึ้งปิติร้องไห้ นี่คืออาการของการตื่นรู้นะคะจิตวิญญาณคุณเกิดการตื่นรู้แล้วนะคะ จิตวิญญาณคุณจดจำได้ เขาจดจำเสียงของพระผู้สร้าง เขาจดจำเสียงเรียกของความรักไร้เงื่อนไข จากจักรวาลจากพระผู้สร้างจากพระบิดาของเรานั่นเองนะคะครูบุญปลื้มปิติมากสำหรับคลิปนี้ เพราะเขาเกิดการจดจำได้ ว่าเขาคือใครนะคะ เขาจึงเกิดอาการปิติร้องไห้ การร้องไห้แบบนี้อย่าตระหนกตกใจว่า เอ๊ะ อยู่ๆเราเศร้าหรือเปล่านะคะ เราเกิดอาการซึมเศร้าหรือไม่ ไม่ใช่นะคะ นี่คืออาการปิตินะคะ ความรักที่เราได้รับนะคะ ทำให้เราเนี่ยแสดงออกมาเป็นการร้องไห้ของจิตวิญญาณด้วย นี่ไม่ใช่อาการร้องไห้ของร่างกาย นี่คืออาการร้องไห้ของจิตวิญญาณที่เขาเกิดปิติ ครูบุญดีใจมากที่มีคนได้รับความรู้สึกนี้นะคะ เพราะครูบุญจะได้ถ่ายทอดเรื่องราวของครูบุญนะคะ ที่มีผู้มายืนยันนะคะ ว่ามันไม่ใช่เรื่องอะไรที่แบบ งมงายนะคะ เพ้ออะไรแบบนี้นะคะ จิตวิญญาณของเราเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของความรักไร้เงื่อนไข เป็นส่วนหนึ่งของพระผู้สร้างนะคะ ถ้าเรียกแบบสนิทใจเลย ครูบุญจะเรียกพระบิดานะคะ ครูบุญเรียกพ่อได้อย่างเต็มปาก เพราะครูบุญได้รับพลังงานความรักนี้มาอย่างเอ่อล้นนะคะ จากจิตสู่หัวใจทำให้ครูบุญมีแรงบันดาลใจ มีกำลังใจอย่างอิ่มล้นเต็มล้นในการมาเผยแพร่ ในการมาส่งต่อขยาย ในการมาถ่ายทอด ให้ทุกคนแม้ว่าครูบุญจะไม่ได้อะไรก็ตามนะคะ ไม่ใช่ว่าการออกมาของครูบุญ ครูบุญจะได้เงินทุกครั้งไม่ใช่นะคะ นี่แหละทำไมครูบุญถึงมีแรงบันดาลใจในการมาทำคลิปนะคะ ถ่ายทอดความรู้ มอบองค์ความรู้สื่อสารความรักให้กับทุกคน ทั้งๆที่ครูบุญก็ไม่ได้รับเงินรับทรัพย์อะไรจากการทำสิ่งนี้นะคะ นี่เป็นเครื่องการันตียืนยันว่านี่แหละอาการปิตินะ อาการการได้รับความรักนะ แผ่ซ่านไปทั้งตัวนะ บางคนไม่ใช่การร้องไห้ แต่ใครที่เคยมาเจอครูบุญนะคะ เคยมีลูกศิษย์ครูบุญนะคะ ที่เขาบอกครูบุญว่าเขารู้สึกขนลุกขนพอง นี่คืออาการนะคะ การรับพลังงานแห่งความรักไร้เงื่อนไขที่ครูบุญถ่ายทอดให้กับคุณ แต่ไม่ใช่ทุกคนจะได้รับนะคะ เพราะอะไรนะ เพราะเราต้องมีพลังงานแห่งการน้อมรับศรัทธาในตัวของบุคคลนั้นๆ หรือครูบาอาจารย์นั่นเอง เราจึงสามารถเชื่อมต่อพลังงานนี้ได้ แต่หากเรามีพลังงานของอัตตาทิฏฐินะคะ เราจะไม่สามารถรับพลังงานนี้ได้เลยนะคะ ซึ่งพลังงานนี้คือพลังงานสูงสุดของจักรวาล พลังงานแห่งความรักไร้เงื่อนไขที่พระบิดานะคะส่งมาให้ครูบุญเพื่ออะไร เพราะไม่ใช่ทุกคนสามารถรับพลังงานนี้กับท่านได้นะคะ ท่านจึงต้องมีบุคคลที่สามารถรองรับพลังงานนี้ได้ แล้วถ่ายทอดออกไปนะคะ กระจายออกไปนั่นเอง นี่คือสิ่งที่ครูบุญจะสามารถพูดอย่างจับต้องได้นะคะ ถ้าเอาวิทยาศาสตร์มาอ้าง ท่านก็จะเป็นเพียงรูปแบบพลังงานหนึ่งนะคะ แต่ รูปแบบพลังงานของท่าน ถ้าท่านสามารถสร้างทุกสรรพสิ่งได้ นั่นแปลว่าท่านจะเป็นมนุษย์ก็ได้ และการเป็นมนุษย์ การเป็นคน การแสดงรูปร่างหน้าตา ขึ้นอยู่ที่ว่าท่านจะอยากแสดงให้กับใครเห็น แต่เพียงเท่านั้นนะคะ คนที่ไม่ศรัทธาท่าน ไม่ได้มีจิตใจที่ถึงท่าน ท่านจะไม่ให้เห็นอย่างแน่นอนนะคะ แปลว่าทุกคนสามารถเห็นท่านได้ ทุกคนสามารถรับพลังงานความรักนี้ได้ เพราะท่านอยู่ในตัวของทุกคนนะ ไม่ใช่เพียงครูบุญแต่ไม่ใช่ทุกคนจะรับรู้พลังงานท่าน เพราะทุกคนไม่รู้ว่าท่านอยู่ในตัวท่านนั่นเองนะคะ เราไม่รู้ว่าท่านอยู่ในตัวท่าน ท่านคือส่วนหนึ่งของพวกเรานะท่านพยายามส่งความรัก ส่งกำลังใจ ส่งความฮึดสู้นะคะ ครูบุญเป็นคนหนึ่งที่ ได้รับนะคะ ได้รับมาอย่างเอ่อล้น จนไม่สามารถจะอธิบายเป็นคำพูดได้ และการสื่อสารของท่านครูบุญบอกเลยนะคะ ใครที่ไม่สามารถสื่อสารกับท่านได้โดยตรง ใครที่ไม่สามารถรับพลังงานท่านได้ แต่เรามีพลังงานของความคิดดี ความคิดบวกอยู่ในตัวเองมากกว่าพลังงานลบ ท่านจะถ่ายทอดคำพูด การสื่อสารผ่านบุคคลที่คุณฟังเขาแล้วคุณรู้สึกเคารพศรัทธาหรือเป็นบุคคลที่คุณรู้สึกว่าคุณเชื่อฟังเขา คุณน้อมรับเขา ท่านจะส่งคำพูดนี้ผ่านบุคคลนั้นๆ เช่น FC นะคะ ที่มาฟังครูบุญแล้วรับได้สัมผัสได้ ท่านจะผ่านคำพูดการถ่ายทอดการสื่อสาร ไม่ว่าจะครูบาอาจารย์หรือแม้แต่คนใกล้ตัวใกล้ชิด ที่เขาสามารถพูดกับคุณแล้วคุณเชื่อฟังนะคะ อย่างเช่นครูบุญเนี่ยท่านก็จะสื่อสารมาผ่านครอบครัวครูบุญโดยตรง เพราะมีเพียงครอบครัวครูบุญนะคะ ที่สามารถพูดอะไรกับครูบุญได้อย่างตรงไปตรงมานะคะ โดยที่ ครอบครัวครูบุญเนี่ยเขาก็แทบไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าคำพูดนั้นน่ะเขาจะพูดออกมานะคะ ซึ่งครูบุญเนี่ยสามารถรับสัมผัสได้เลยว่านี่ไม่ใช่คำพูดของครอบครัวครูบุญนะคะ นี่แหละคือตัวอย่างเพื่อให้ทุกคนได้รับรู้ถึงพลังงานนี้นะคะ อยากให้ทุกคนได้เข้าถึง ความรักนี้เป็นความรักที่เราไม่ได้แบ่งแยกศาสนานะท่านไม่เคยแบ่งแยกศาสนา แต่มนุษย์นั้นเอาศาสนามาแบ่งแยกกันเองนะทำให้เราเนี่ยออกห่างจากพลังงานแห่งความรักไร้เงื่อนไข ออกห่างจากพลังงานแสงสว่าง พลังงานแสงสว่างสามารถสร้างโลก สร้างจักรวาลได้ก็คิดดูว่าพลังงานนี้มันยิ่งใหญ่แค่ไหน ดังนั้นจึงไม่ใช่ทุกคนที่จะได้รับพลังงานนี้นะคะ ถ้า ครูบุญไปฟังคำเทศนานะคะครูบุญขอเอามาอ้างอิงเนาะ เพราะว่ามันคือการ เขาเรียกอะไรถ่ายทอดเป็นการเปิดกว้างนะคะเป็นตัวอย่างให้ทุกคนรู้ว่าครูบุญไม่ใช่บุคคลแบ่งแยกศาสนานะคะแต่เป็นบุคคลที่เปิดใจและเปิดกว้างมากๆในศาสนาคัมภีร์ของคริสต์เนี่ยอันนี้เกิดจากการฟังนะคะไม่ใช่การอ่านเขาจะบอกว่า God เนี่ยท่านจะมีแสงสว่างอร่ามมากและไม่มีใครสามารถเข้าใกล้ท่านได้นะเพราะพลังท่านมีฤทธานุภาพสูงหากใครเข้าใกล้ท่านโดยที่ท่านไม่อนุญาตคนคนนั้นจะแบบกระจัดกระจายเลยนะคะนี่แหละเป็นตัวอย่างคำว่าพลังงานของท่านมันรุนแรงแค่ไหนค่ะนี่แหละว่าทำไมนะคะจึงมีคำกล่าวที่ว่าพระเจ้าสร้างโลกนะแสงสว่างสร้างทุกสิ่งหากใครยังไม่ได้เรียนรู้ตรงนี้ก็ไม่เป็นไรนะคะรับฟังไว้แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเข้าใจแล้วคุณมาย้อนฟังครูบุญอีกครั้งหนึ่งคุณจะอ๋อนะคะคุณจะถึงบางอ้ออย่างแน่นอนถ้าเรานะคะยังเดินอยู่นะคะอยู่ใต้ภูเขาเราย่อมไม่สามารถจินตนาการได้ว่ายอดภูเขานะคะยอด ภูเขาบนเอเวอเรสต์มันเป็นอย่างไรแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราไปถึงยอดนั้นแล้วมองลงมาเราจะเข้าใจอย่างลึกซึ้งและแจ่มแจ้งนะคะความรักไร้เงื่อนไขของท่านให้มาเป็นเราในทุกวันนี้นะร่างกายครบ32นั่นแหละคือพรแห่งสวรรค์นะคะพรของก็อดที่แท้จริงที่ให้คุณมาแต่เรามองข้ามเราไปมองสิ่งภายนอกนะเราไปมองว่าของขวัญของพระเจ้าของขวัญของก็อดจะต้องเป็นทรัพย์สินเงินทองบ้านรถครูบุญบอกเลยว่าแท้จริงของขวัญของพระเจ้าที่แท้จริงของขวัญของก็อดที่แท้จริงไม่ได้ให้คุณในเรื่องของเงินทองทรัพย์สินนะคะแต่มันเป็นของแถมหรือผลพวงท่านให้ร่างกายครบ32คุณมาเพื่อให้ร่างกาย32คุณไปสามารถทำอะไรได้บ้างและไม่ใช่เพียงที่จะทำเพื่อหาเลี้ยงตัวเองหาเลี้ยงครอบครัวหาเลี้ยงชีพหรือทำเพียงเพื่ออยากจะรวยอยากจะปนเปื้อสิ่งของภายนอกตัวเองแต่สิ่งที่ท่านให้เพื่อให้สร้างประโยชน์อย่างสูงสุดทั้งต่อตัวเองเมื่อเราทำต่อตัวเองได้ก็จะส่งผลต่อครอบครัวส่งผลต่อชุมชนส่งผลต่อผู้อื่นแล้วนะคะมันจึงตีกลับมาเป็นมูลค่าของเงินทองหรือทรัพย์สินแต่พวกเราล้วนแล้วแต่มองสิ่งภายนอกเงินทองทรัพย์สินเช่นบางคนนะคะตั้งจิตอธิษฐานขอพรจากพระเจ้าสำหรับใครที่เชื่ออยู่แล้วนะคะ เชื่ออยู่แล้วว่าพระเจ้ามีจริง เชื่ออยู่แล้วว่าเราคือส่วนหนึ่งของท่าน แต่เวลาอธิษฐานนะคะ ก็ ขอให้ลูกได้เงินล้านเข้าบัญชี ขอให้ลูกมีเงินแสนเข้าบัญชี ขอให้ลูกได้บ้านหลังใหญ่ ขอให้ลูกได้รถป้ายแดงนะคะ แล้วทุกคนก็จับจ้องรอว่าเมื่อไหร่นะเงิน10ล้านนะคะ บ้านหลังใหญ่ รถป้ายแดงจะมานะคะ ซึ่งแท้จริงก็ไม่ได้ให้คุณแบบนั้นนะคะ ก็จะส่ง ตัวที่สามารถเชื่อมนะคะ เชื่อม กับเงินที่คุณอยากได้ ท่านจะส่งตัวเชื่อมระหว่างรถที่คุณอยากได้ ท่านจะส่งตัวเชื่อมนะให้คุณสามารถสร้างสิ่งที่ต้องการ ไม่ใช่ว่าขอเงินก็ได้เงิน ขอบ้านก็ได้บ้าน ขอรถก็ได้รถ แล้วพอไม่ได้นะคะ บางท่าน ไม่ได้ก็ตีอกชกลม หรือโทษนะคะ โทษ จักรวาล โทษพระผู้สร้าง กอดว่าไม่มีจริงหรอก ทำไมถ้ามีจริง ทำไมถึงไม่ให้อะไรฉัน หากเราเป็นพ่อหรือแม่คนหนึ่งนะคะ แล้วที่รักลูกมากๆ ถาม ตัวเองว่าเราจะ ตามใจลูกทุกอย่าง เราจะสปอยลูกทุกอย่าง แม้ว่าสิ่งนั้นมันจะไม่ดีต่อลูกเลยหรือ หากเราเป็นผู้ที่รักลูกจริงๆ เราจะให้ลูกทุกอย่าง สปอยลูกทุกอย่าง แม้สิ่งนั้นมันจะ ทำให้ลูกหาชีวิตแย่ลงจิตใจย่ำแย่ลงหรือนะคะ ซึ่งมันไม่ใช่แนวทางของก๊อดของพ่ออย่างแน่นอน ก็จะไม่ส่งอะไรให้คุณเพียงเพราะคุณร้องขอ ท่านจะไม่ส่งอะไรให้คุณเพียงเพราะคุณอยากได้ ท่านจะส่งให้ก็ต่อเมื่อคุณทำตนให้คู่ควรกับสิ่งนั้นจริงๆ <coughs> มันจะมีถ้าเราไปฟังในเรื่องของทางโลกนะคะ เขาก็จะใช้เรื่อง ขออะไรก็ได้หรือ manifest สิ่งต่างๆ เขาไม่รู้เลยว่าการที่เขา manifest ได้สิ่งนั้น แท้จริงแล้วเบื้องหลังคือสิ่งใดนะคะ แต่ถ้าเรารู้ภารกิจที่แท้จริงนะ เขาจะรู้เลยว่ามันมีบางสิ่งที่ซ่อนอยู่กับสิ่งนั้น ทำให้เขาได้รับสิ่งนั้น ประหนึ่งว่ามันเป็นสิ่งที่ง่ายดายนะคะ ความรักของก๊อดไม่ใช่ว่ารักไร้เงื่อนไข อะไรก็ให้ อะไรก็ปนเปื้อ อะไรก็สปอย ความรักไร้เงื่อนไขของท่านแปลว่าจะต้องทำให้คุณเติบโตนะ เกิดมาเป็นคนที่มีศักยภาพ เติบโตมาเป็นคนที่มีประสิทธิภาพ เติบโตมาเป็นคนที่แข็งแกร่งนะคะ โดยเฉพาะใครก็ตามที่มาด้วยนะคะ ครูบุญต้องวงเล็บนิดนึง มาด้วยภารกิจบางอย่าง มาด้วยพันธกิจบางอย่าง กลุ่มคนเหล่านี้ไม่ใช่บุคคลที่ถูกสปอยนะ บุคคลเหล่านี้จะไม่มาด้วย ความร่ำรวย ความมั่งคั่ง ความสบายของชีวิตอย่างแน่นอน คุณจะไม่มาในครอบครัวที่รวยปรนเปรอคุณได้ทุกสิ่ง หนำซ้ำคุณจะมาในครอบครัวที่ยากลำบากขาดแคลนมากๆ แล้วคุณสามารถเอาชนะอุปสรรคปัญหาด้วยการเอาชนะอุปสรรคหัวใจที่ขาดแคลน ความขาดแคลนแท้จริงคือใจที่ขาดแคลน ไม่ใช่ความขาดแคลนเงินทองทรัพย์สินภายนอก และใจที่มั่งคั่งคือความมั่งคั่งที่แท้จริงนะคะ นี่แหละคือบทเรียนบททดสอบที่เราทุกคนจะต้องมาประสบพบเจอ และเมื่อไหร่ก็ตามที่เราสามารถก้าวข้ามบทเรียนบททดสอบต่างๆนานานี้ คุณจะได้ของขวัญจากจักรวาล คุณจะได้พระพรรางวัลจากพระผู้สร้างนะคะ แต่รางวัลนั้นครูบุญจะไม่บอกว่าคืออะไร เพราะรางวัลแต่ละคนไม่เหมือนกัน รางวัลของเราขึ้นอยู่กับภารกิจแห่งชีวิตที่เรามาเพื่อทำเพื่อเป็นนะที่มันจะสามารถถ่ายทอดส่งต่อขยับขยายให้ของขวัญผู้อื่นต่อ และสามารถเป็นของขวัญในชีวิตคุณได้เช่นกัน ไม่ใช่ว่า God พระเจ้าให้คุณมาเป็นของขวัญให้กับผู้อื่นแล้ว คุณจะไม่ได้อะไรเลยนะคะ แม้ว่าคุณจะไม่ได้คิดว่าคุณจะต้องได้ คุณไม่ได้คาดหวังว่าคุณจะต้องได้ แต่ God รักลูกค่ะ God รักลูกเมื่อลูกสามารถพิสูจน์ตนเองได้นะดังนั้นความรักของ God จะมาหลังจากที่คุณสามารถพิสูจน์ตนเองได้ เราไม่ได้มาพิสูจน์ตัวเองเพื่อโลกนี้ เราไม่ได้มาพิสูจน์ความดีงามเพื่อโลกใบนี้ เราไม่ได้มาพิสูจน์ให้กับโลกหรือใครๆยอมรับในตัวเรานะคะ ความดีบางอย่างโลกไม่จำเป็นต้องรับรู้ ความดีบางอย่างโลกไม่จำเป็นต้องเห็น ความดีบางอย่างเราไม่จำเป็นต้องถูกได้รับคำชื่นชม เพราะคนแรกที่รู้ว่าคุณทำสิ่งใดเป็นสิ่งใดนั่นมีเพียงผู้ที่สร้างคุณมาอย่างแท้จริงนะคะสำหรับวันนี้ก็หวังว่าทุกคนจะได้รับอะไรดีๆ จากช่องนี้ของครูบุญและอย่าลืมนะคะ ให้ค่าครูครูบุญส่งต่อถ่ายทอดความรักเป็นการกดถูกใจกดติดตามถ้ามันเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่น สามารถส่งต่อถ่ายทอดแบ่งปันแสงสว่างได้ โดยการแชร์คลิปนี้ออกไปค่ะ